สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน ชื่อแตงโมค่ะ
ชื่อถุงแป้งค่ะ
อยู่คอมพิวเตอร์ธุรกิจที่วิทยาลัยเทคนิคระยองค่ะ
ค่ะนี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นแก้วเก็บความเย็นค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีสองลายนะคะ ก็จะมีลายนี้ค่ะ แล้วก็ลายนี้จะอยู่ที่ราคา 319 บาทค่ะ อยู่ที่ 750มิลลิลิตรค่ะ ส่วนลายนี้นะคะจะราคา 490 349 บาทค่ะ อยู่ที่ 500มิลลิลิตรค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นของฝากนะคะ
อันนี้เป็นของฝากเมืองระยองค่ะ ราคาก็จะตามนี้เลยค่ะ ก็จะมีทุเรียนทอด กล้วยฉาบค่ะ
มีปลาทอดค่ะ แล้วก็หมึกฝอยค่ะ แล้วก็เป็นหมึกทอดค่ะ หมึกทอดน้ำหวานค่ะ แล้วก็เมนูมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของทางนี้นะคะ ก็จะเป็น
ผลิตภัณฑ์หมูชะมวงค่ะ
ม่วงค่ะเป็นแบบสำเร็จรูปค่ะ
ของ
เป็นน้ำค่ะ
ใช่ค่ะ ซื้อไปทำกินเองที่บ้านได้ค่ะ
จะอยู่ที่ราคา 170 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น
เปิดเลย
เนี่ยค่ะ
ดูหน่อยชมหน่อย
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหมูชมวงของเราค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์แก้วของทางวิทยาลัย อันนี้ด้วยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์หมูชมวงค่ะ
เราจะสั่งซื้อได้ทางไหนบ้าง
สั่งซื้อที่เพจวิทยาลัยเทคนิคระยองได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ถ้าสนใจก็มาที่เทคนิคระยองได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อจากผ่านเพจได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอจบ
สนใจก็สั่งมาทำของ
ใช่ค่ะ
เทคนิคระยองนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ